ได้ขนมดอกจอกให้พี่น้องเบิ่งกรอบๆนะคะ เอาสาวอุดรขอบคุณพี่น้องทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่มอบให้กันยาวๆมาตลอดค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้สาวอุดรสิพาพี่น้องมาเฮ็ดขนมดอกจอกนะคะ ไปได้พิมพ์มาแต่ว่าเป็นพิมพ์เล็กนะคะ เอาเฮาสิมาเฮ็ดขนมดอกจอกกัน ก่อนอื่นเฮามาตีไข่ ตีไข่ไก่หนึ่งฟอง ลงใส่อ่างผสมนะคะ แล้วก็คนไข่ไก่ ตีไข่ไก่ให้แตก ตามด้วยน้ำตาล 100 กรัมนะคะพี่น้อง ตีไข่กับน้ำตาลให้แตก มื้อนี้สาวอุดรสิใส่กะทิแทนน้ำปูนใสนะคะ สูตรนี้เราจะไม่ใช้น้ำปูนใสนะคะ พอตีไข่แตกประมาณนี้สาวอุดรสิใส่น้ำมัน 2 ช้อนโต๊ะลงไป ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชานะคะพี่น้อง เกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอได้แบบนี้นะคะ กะทิ 500 ml นะคะพี่น้อง กะทิ 500 ml เราจะมาใส่ครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ เอาลงใส่ประมาณครึ่งหนึ่งก่อน ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราจะมาร่อนแป้งเนาะ เฮาสิมาร่อนแป้งลงใส่นะคะ มื้อนี้สาวอุดรใส่แป้งข้าวเจ้าอยู่ที่ 100 กรัมนะคะพี่น้อง แป้งข้าวเจ้า 100 กรัม แป้งมันนะคะ 100 กรัมนะคะ ใส่แป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันทอกันเนาะ แล้วก็ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ 50 กรัมนะคะพี่น้อง เฮาก็สิมาร่อนลง พอได้ประมาณนี้นะคะ พอเฮาร่อนเสร็จเรียบร้อย สาวอุดรก็สิมาคนให้แป้งเข้ากันนะคะ คนให้แป้งเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ พอตีแป้งแตกประมาณนี้นะคะ เฮาสิมาค่อยๆทยอยเทน้ำกะทิลงนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เทลงไปนำ คนลงไปนำ น้ำกะทิกับแป้งของเฮาสิได้เข้ากันดี จะได้แตกดีนะคะ เอาแป้งลงมากรองนะคะพี่น้อง เทลงใส่กระชอน เทลงไปให้หมดเลยนะคะ นี่ อันที่เป็นก้อนๆ แป้งที่เป็นก้อนๆ เขาก็จะจับ เขาก็จะค้างอยู่กระชอนประมาณนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะพี่น้อง คนอีกรอบหนึ่ง สุดท้ายและท้ายสุดนะคะ นี่เม็ดงา งาดำ ใส่หน่อยใส่หลายตามใจเฮาเลยนะคะพี่น้อง นี่ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เรา ผู้จีใส่งาขาวนำกะได้นะคะ นี่ กระดอนใส่ประมาณนี้ หม้อเริ่มเดือดแล้วนะคะ เอาพิมพ์ลงไปจุ่มให้ฮ้อนเลยนะคะพี่น้อง ให้ร้อน มาเบิ่งพิมพ์ใหม่เฮาสิเป็นจั่งใดนะคะ พอหม้อฮ้อนแล้ว แป้งเฮาให้คนอยู่ตลอดเวลา เฮาสินำเอาพิมพ์ขึ้นมาแล้วก็เอามาซับใส่กระดาษก่อนนะคะ ซับใส่กระดาษแล้วลงมาจุ่ม จุ่มประมาณนี้นะคะ แล้วเฮาก็ลงไปทอดนะคะพี่น้อง พิมพ์ใหม่อาจสิหลุดยากแน่จักหน่อย เฮาใส่ไม้ตะเกียบดันเอา ดันซอยนะคะ เพื่อที่ให้ดอกจอกของเฮาหลุดออกจากพิมพ์นะคะ เขย่าเขย่า ที่จริงเขย่าเขย่าเขาก็หลุด เพราะว่าตอนนี้พิมพ์เขายังใหม่อยู่นะคะ ใส่แล้วพิมพ์ก็เอาจุ่มใส่น้ำมันคือเก่านะคะพี่น้อง คนทุกครั้งนะคะ คนทุกครั้ง เราก็สินำเอาพิมพ์ฮ้อนๆนี่นะคะพี่น้อง ลงมา เอาประมาณนี้พอ บ่ต้องให้ล้นพิมพ์นะคะ แล้วเราก็นำลงมาเทใส่ ลง เอาพิมพ์ลงมาจุ่ม ให้พี่น้องเบิ่งนี่ พิมพ์เขาก็ เฮาก็เขย่าเขย่าจักหน่อยเขาก็จะหลุดออกนะคะ อันนี้พิมพ์ยังใหม่อยู่ บางเทื่อเขาอาจจะหลุดยากนะคะพี่น้อง สาวดอนต้องใส่ไม้ตะเกียบซอยดันนะคะ ดอกไม่สวยไม่เป็นไรนะคะพี่น้อง นี่ เพราะเราทำทานที่บ้านนะคะ ดอกไม่สวยก็ไม่เป็นไร หลังจากนั้นเฮากะกลับด้านนะพี่น้อง กลับแล้วกะกดตรงกลางเขาให้ลง กดตรงกลางให้ลง นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้บ่มักอันนั้นหลายก็ลดไฟลงนะคะ แล้วเฮาก็สินำมาตักมาใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ นี่ ใส่ถ้วยเลย เฮาสิมาเฮ็ดอีกนะคะพี่น้อง นี่คนแป้งซะก่อน แล้วก็เอาพิมพ์ลงมาจุ่มประมาณไม่ให้ล้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็นำลงมาทอด ทอดเฮาก็เขย่าหน่อยนึง เพื่อที่จะให้ขนมเราหลุดออกนะคะ เขาสุกแล้วเขาก็จะหลุดออกง่ายดายนะคะ นั่น หลุดออกแล้วนะคะพี่น้อง นี่ หลุดออกเรียบร้อยนะคะ ได้ประมาณนี้ นี่ พอเขาได้แบบนี้นะ ใส่ไฟกลางค่อนข้างไปทางอ่อนนะคะพี่น้อง เบอร์ 5 เบอร์ 6 นะคะ ถ้าเป็นไฟฟ้าเนาะ นี่ เฮาก็แตะๆ ตรงกลาง คมตรงกลางลง เพื่อที่ให้เขาเป็นดอกสวยงามนะคะ นี่ ให้เบิ่งลักษณะดอกก็จะประมาณนี้ เพราะว่าพิมพ์เฮามันพิมพ์น้อยนะคะพี่น้อง พิมพ์เฮาพิมพ์น้อย ทุกครั้งคนนะคะ ถ้าไม่คน เดี๋ยวเขาก็จะติดได้เนาะ เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดนี่ พอเฮาได้แบบนี้ เฮาก็ตักขึ้น เฮาก็เอาอันใหม่ลงเลยนะคะ เขาก็จะหลุดออกง่ายได้เนาะ เขาก็จะหลุดออก นั่น หลุดออกแล้ว อันนี้เฮาก็มาใส่ถ้วย เพื่อที่จะให้เขาเป็นดอกสวยงาม เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ยังบ่หมดนะคะพี่น้อง เดี๋ยวสาวอุดรสิเฮ็ดต่อใหม่มื้ออื่นเนาะ แป้งค่อนข้างจะหลายนะคะ ได้ขนมดอกจอก ให้พี่น้องเบิ่งกรอบๆนะคะ เอ้า สาวอุดรขอบคุณพี่น้องทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่มอบให้กันยาวๆมาตลอดเนาะ ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพทุกๆท่านนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน กรอบมากๆเลยนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทอง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ